ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี สาระจับฉ่ายเด้อก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีเด้อนะคะ ตอนนี้นะคะแอดบีก็มาลงให้เหมือนเดิมนะ ถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี ก็ทักมาได้เลยนะคะ ในราคา ห้าเก้าเก้า ตลอดชีพนะ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวเด่นของลาวสตาร์นะคะ อย่าลืมใครไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามไว้เลยนะ เราจะให้ทุกคนรูดนะ เบิ้ลนะ เบิ้ลนะ ให้ทุกคนนะคะทำการเอาตัวเด่นตัวนี้นะ มัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวนะ บนล่างก็คือชุดนี้นะ จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างวิ่งลูดแล้วแต่ตัวนี้นะคะ วิ่งลูดแล้วแต่ตัวนี้นะคะ ชุดเจาะ ให้เป็นศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์ห้านะคะสามห้า สามแปด แปดห้าตามนี้เลยนะ เล่นตัวที่ชอบนะ เอาตัวที่ชอบนะคะทุกคนนะ อันนี้คือวงไว้ตัวเน้นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดบีวงไว้ก็เลือกตัวที่ตัวเองจับมัดได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นดาวสตาร์นะคะ รูดเจ็ดวิ่งสองติดเบิ้ลได้ทุกหุ้นนะเพราะช่วงนี้หุ้นแปรปรวนเบิ้ลได้ตลอดนะทำกันเหมือนเดิมนะ ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดนะ ชุดเจาะให้เป็นสองสี่ สองเจ็ด สองแปด ตัวที่เน้นให้นะทุกคน ไอ้ที่เน้นเนี่ยคือตัวที่ เอส บี ชอบไง นะคะ เอส บี ชอบตัวไหน เอส บี ก็เน้นตัวนั้นนะคะ ต่อมานะจะเป็นดาวสตาร์ เอ้ย ดาว วี พี
เห็นแฟนพี่ว่ายัง
ทำไม อืม อัดวิดีโออยู่ เดี๋ยวเพิ่ง อันนี้ก็ติดเบิ้ลได้เหมือนกันนะทุกคน ก็จะได้ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใคร ชอบ ตัวไหนก็ จับกันเลยนะ อันนี้ที่เราเน้นให้นะ มันน่าจะมานะคะทุกคนที่เน้นให้ติดเบิ้ลไว้นะ และถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆด้วยนะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ